สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อ สมศักดิ์ ตอนนี้ผมเป็นคนขับรถ เกิดและอาศัยอยู่ที่โฮจิมินห์ครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าอาชีพคนขับรถเป็นอาชีพที่ขับแวะรับลูกค้าไปเรื่อยๆ ไม่มีเวลาทำงานตายตัว นอนก็ดึกบวกกับการทานข้าวไม่ตรงเวลา มีดื่มสังสรรค์บ้าง พูดโดยรวมว่าใช้ชีวิตอย่างมั่วไปหมด ผมแต่งงานมีครอบครัวแล้ว อยู่กันสองคนสามีภรรยามา1 ปีเต็ม แต่ยังไม่มีลูกเลยครับ ครอบครัวของทั้งสองฝั่งก็อยากให้มีมาก และบอกให้ไปปรึกษาทางการแพทย์ในการมีลูกดู แต่ว่าผมก็อายอะครับ แล้วมีวันหนึ่งผมได้ไปทานข้าวกับเพื่อนร่วมงาน ในสายอาชีพเดียวกัน เพื่อนๆเลยแนะนำผลิตภัณฑ์หนึ่งให้กับผม คือตัวนี้ครับ NORDISK URKRAFT ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยปรับปรุงการทำงานระบบภายในร่างกายของผู้ชายให้แข็งแรง ทนทานอย่างยาวนาน ผมใช้มันมาแล้วครึ่งปีครับ ทานวันละ1 เม็ด ตอนนี้อยากจะบอกว่าฟัดกันกับภรรยานานกว่า 30 นาทีเลยครับ จนภรรยาชอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก เพื่อนๆคนไหนที่กำลังเจอปัญหาแบบเดียวกับผม อยากให้ลองใช้จริงๆครับ ตอนกลางคืนออกไปทำงาน ตกดึกมาก็มีแรงทำการบ้านให้คุณภรรยา ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างยาวนาน เหมือนกับผมนะครับ